กับสวัสดีประจำวันจันทร์ที่ 14 มีนาคมปี 2565 กันด้วยนะครับเพื่อนๆ มาพบกับผมอีกแล้วนายซันโวกับช่อง
Nope.
นักดื่มริมเส้นนะครับ วันนี้ฟุตบอลน่าสนใจหลายคู่นะครับเพื่อนๆ คู่ที่ผมหยิบยกคัดมาเป็นแนวทางให้เนี่ยจะมีอยู่ด้วยกัน 2 คู่ ยังไงเชิญเพื่อนๆรับชมต่อได้เลยครับ คู่แรกเป็นฟุตบอลกันโชซิลีอาอิตาลีนะครับเพื่อนๆ แข่งเวลา ตี 2:45 บ้านเรา เป็นการพบกันระหว่าง ทีม ลาซิโอ เปิดบ้านพบ ทีม AC เวนิส ราคานี่ครับเปิดมาที่ทีมเจ้าบ้านลาซิโอเนี่ย ต่ออยู่ที่ราคา 1 ลูกควบ 1 ลูกครึ่งนะครับเพื่อนๆ ราคาไหลต่อจากต่อ 1 ลูกควบ 1 ลูกครึ่งเนี่ยไปเป็นต่อ 1 ลูกครึ่งนะครับ ราคา1คูณ2ออสจาก 5.00 เนี่ยจะไหลไปเป็น 5.60 ด้านสกอร์สูงต่ำเนี่ยจะเปิดมาอยู่ที่ราคาสูง 2 ลูกครึ่งควบ 3 นะครับเพื่อนๆ ราคาไหลสูงจากสูง 2 ลูกครึ่งควบ 3 เนี่ยไปเป็นสูง 3 ลูกนะครับ คู่นี้โอกาสเสมอเนี่ยจะอยู่ที่ 9% เท่านั้นเอง ทวนสรุปกันนิดนึงนะครับเพื่อนๆแฮนดิแคปราคาไหลต่อ สกอร์ไหลสูง โอกาสเสมอเนี่ยแค่ 9% เท่านั้นเอง คู่แรกนี้ทีเด็ดที่ขาดซันโวฟันธงอยู่ต่อทีมลาซิโอได้เลยครับเพื่อนๆ คู่ที่ 2 ไปกันที่ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับเพื่อนๆ แข่งเวลา ตี 3บ้านเรา เป็นการพบกันระหว่าง ทีม คริสตัลพาเลซ เปิดบ้านพบ ทีม แมนเชสเตอร์ซิตี้ ราคาแฮนดิแคปเปิดมาที่ทีมเยือนแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ย ต่ออยู่ที่ราคา 1 ลูกครึ่งนะครับเพื่อนๆ ราคา ไหลลองตามส่ง ส่วนราคา1คูณ2ออสจาก 5.70 เนี่ย จะไหลไปเป็น 5.40 ด้านสกอร์สูงต่ำเนี่ยจะเปิดมาอยู่ที่ราคาสูง 3 ลูกนะครับเพื่อนๆ ราคาไหลต่ำจากสูง 3 ลูกเนี่ยไปเป็นสูง 2 ลูกครึ่งควบ 3 นะครับเพื่อนๆ คู่นี้โอกาสเสมอจะอยู่ที่ 72% เลยนะครับเพื่อนๆ มาทวนสรุปด้านราคากันนิดนึงนะครับเพื่อนๆ ราคาแฮนดิแคปไหลรองตามส่ง สกอร์สูงต่ำเนี่ยไหลต่ำนะครับ โอกาสเสมอก็จะอยู่ที่ 72% คู่ที่ 2 นี้ซันโวฟันธงอยู่รองทีมเจ้าบ้านคริสตัลพาเลซได้เลยครับเพื่อนๆ สำหรับวันนี้ใครที่ชอบตัวเดียวเน้นๆซุปเปอร์ VIP นะครับ ให้เน้นไปที่คู่ที่ 2 อยู่รองคริสตัลพาเลซได้เลยครับเพื่อนๆ ยังไงวันนี้ซันโวก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีด้วยนะครับ @BEO 356 @BEO 356 อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจกดคลิกที่ลิงก์ด้านล่างได้เลย @BEO 356
Nope.
ส่วนของการวิเคราะห์ฟุตบอลในวันนี้เป็นเพียงแนวทางในการตัดสินใจเท่านั้นนะครับเพื่อนๆ ยังไงชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจกับซันโวด้วยนะครับ ส่วนตัวของซันโวนั้นดื่มเพื่อการกีฬานะครับเพื่อนๆวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ